แต่ถ้าอย่างเรื่องของมาตรฐานลุกไหม้เนี่ยจริงๆก็มีการพูดถึงอย่างเคสนี้ถึงแม้จะไปพุ่งเป้ากันตอนนี้ในเรื่องของการติดตั้งถังก๊าซเกินกว่าที่อนุญาตการรั่วไหลมาตรฐานต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงด้วยเหมือนกันนั่นก็คือถ้าสมมุติว่า รถคันนี้ภายในเนี่ยมีสิ่งที่ใช้ประดับตกแต่งมันได้มาตรฐานการลุกไหม้เนี่ยมันอาจจะพอซื้อเวลาได้เพิ่มมากขึ้นด้วยหรือไม่ตรงนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ครับจริงๆถ้าเราดูเคสนี้นะครับก็มันมีหลายประเด็นนะเรื่องลุกไหม้ก็เป็นต้นเหตุหนึ่งนะครับที่ถ้ามีเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ประเด็นที่ตามมาอย่างที่สองคือถ้ามีประกายไฟมีการลุกไหม้แล้วเนี่ยวัสดุที่อยู่ในรถเองเนี่ยถ้า ไหม้ไฟได้ค่อนข้างไว มันก็จะทำให้คนผู้โดยสารที่อยู่ในรถเนี่ย มีโอกาสหรือมีเวลาในการหนีเนี่ยค่อนข้างช้าอัน
อืม
ค่ะ
นี้คือเป็นประเด็นที่สองประเด็นที่3ตามมาคือสมมุติในกรณีที่ ถ้าวัสดุในรถเองเนี่ยลุกไหม้ช้าแล้วนะครับมีเวลาพอที่จะซื้อเวลาเผื่อที่จะหนีออกมาได้เนี่ย
อืม
ประตูหนีไฟ
อืม
ก็ต้องมีความพร้อมระดับหนึ่งเป็นประเด็นที่3และประเด็นที่4ผมคิดว่ามันน่าจะสอดคล้องกันเลยอันนี้คือเราพูดถึงเรื่องของการ
ค่ะ
หนีภัยแล้วกันนะครับเวลาเกิดเหตุแล้ว
ค่ะ
ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมการ ประสบเหตุ ว่าถ้ามีเหตุเกิดขึ้นเนี่ย ผู้โดยสารต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะใน4ประเด็นเนี่ยมันประกอบกันหมดเลยคือ1เนี่ยแน่นอนเวลาเราแก้ไขปัญหาอย่างที่
ค่ะ
หลายๆฝ่ายให้ความเห็นกันมาก็คือ1วิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดแน่นอนคือต้องไม่ให้เกิดไฟไหม้
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องไป address ในเรื่องของไอ้ตัวการประกอบมาตรฐานหรือไอ้ตัวถังแก๊สซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าก็อยู่ในระหว่างการ
อืม
ค่ะ
เข้าไป ตรวจสอบโดยละเอียดกับรถที่มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
แต่แน่นอนเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันมีเหตุที่สุดวิสัย อาจจะทำยังไงก็ได้มันก็จะเกิดประกายไฟและเกิดไฟไหม้
ค่ะ
อืม
ซึ่งพอเกิดไฟไหม้เสร็จเคสหลักๆอันนึงก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้วัสดุทนไฟที่อยู่ในรถเนี่ยมันไหม้ค่อนข้างช้าและมีเวลาที่จะช่วยเหลือได้นะครับซึ่งจริงๆเองเนี่ยตัวประกาศที่จะให้มีการกำหนดให้มีวัสดุทนไฟเนี่ยมันก็ถูกในการศึกษามาตั้งแต่ประมาณสักเกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งจริงๆอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่มันก็มีเคสไฟไหม้อยู่บ้างในอดีตนะครับเฉลี่ยมาปีละครั้งถึง2ครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นทางกรมขนส่งทางบกเอง
อืม
ก็มีความพยายามนะครับที่จะมีการกำหนดมาตรฐานตัวนี้ซึ่งก็เป็นมาตรฐานระดับสากลที่ทางกรมขนส่งทางบกเนี่ย หยิบยืมมาใช้มาประกาศให้เป็นมาตรฐานของไทยแต่ปัญหาของมาตรฐานตัวนี้คือว่า เรามีการศึกษาและมีความพยายามที่จะประกาศตั้งแต่ปี 2560 61 62 แล้ว
ค่ะ
นะประกาศมาเสร็จเนี่ยทางผู้ประกอบการเองก็มีข้อเรียกร้องว่าจริงๆยังไม่สามารถเตรียมพร้อมได้เพราะว่าพวกวัสดุเนี่ยมันก็อาจจะเป็นวัสดุที่อาจจะมีราคาแพงบ้าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีขาดแคลนวัสดุไม่สามารถดำเนินการได้ก็เลยมีการเลื่อนการบังคับใช้มาเป็นระยะระยะจนกระทั่งสุดท้ายได้บังคับที่ปี
ค่ะ
ค่ะ
65อย่างไรก็ดีพอบังคับ65เสร็จ คำถามก็เกิดต่อว่าตามประกาศเนี่ยนะครับพอบังคับเสร็จก็บังคับเฉพาะรถที่จดทะเบียนใหม่ ยังไม่สามารถบังคับใช้กับรถที่อยู่ในระบบเดิมได้ซึ่งในรถเก่าเองเนี่ยเราก็มีเป็นหลักหมื่นคันนะครับ
อา รถเก่า ค่ะ โอ้โฮ
ทั้ง2ประเภทเท่าที่ดูในรถทัศนาจรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ปกติรถทัศนาจรก็จะเป็นรถมาตรฐาน1มาตรฐาน4มาตรฐาน1ก็คือรถชั้นเดียวนะครับปรับอากาศกับมาตรฐาน4คือเป็นรถ2ชั้น
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
อาจารย์ ค่ะ
จำนวนสัดส่วนที่จดทะเบียนใหม่ตอนช่วงประมาณหลังปี65มาเนี่ยมันก็มีหลักสัดส่วนค่อนข้างน้อยแค่
ค่ะ
อืม
4-5%
ค่ะ
นะครับอีกเป็นหมื่นคัน
อืม
ก็ยังไม่สามารถ comply กับมาตรฐานใหม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานต่างๆที่กรมมีความพยายามที่จะมีการยกระดับมาเป็นระยะระยะเนี่ย มันยังมีแกลบอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ในรถเก่าที่ยังอยู่ในระบบครับ
ค่ะเท่ากับว่าเคสที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คงชี้ให้เห็นแล้วนะคะว่าการที่เราตัดสินใจเลือกว่าให้กฎหมายเดินหน้าไปกับรถใหม่ไม่ได้มีผลกับรถเก่าเนี่ยมันมีโอกาสสร้างความสูญเสียขนาดใหญ่ได้แต่ทีนี้ถ้าเราดูค่ะแนวทางสำหรับการจัดการมันจะเป็นยังไงถ้าเหตุผลก็คือการที่ต้องการให้ผู้ประกอบการก็ไปด้วยกันได้เขาก็มักจะบอกว่าเขาไม่พร้อมค่ะแต่พอมันมีความสูญเสียแบบนี้ไอ้คำว่าไม่พร้อมมันคงจะมาชดเชยเยียวยาความสูญเสียไม่ได้นะคะ
ใช่ครับจริงๆถ้าเราเห็นเคสนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วกันนะครับว่าจะต้องมีการประเมินผลแล้วก็มีการปรับปรุงมาตรฐานรถ
ค่ะ
สิ่งสำคัญอันนึงผมก็ปฏิเสธไม่ได้ครับผู้ประกอบการเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนเรื่องการประกอบการ
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมยังคิดว่านะครับบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการไหม
อืม
นะครับอย่างเช่นมีเงินทุนให้ทางผู้ประกอบการเข้าไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงมาตรฐาน
อืม
มีเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ยสำหรับการปรับปรุงมาตรฐานด้านความปลอดภัย
ค่ะ
หรือมีแรงจูงใจอื่นๆที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนมาตรฐานรถได้ให้มีมาตรฐานสูงขึ้น
ค่ะ
ประกอบกับ การยกระดับการให้การประกอบการด้วยว่าจะเป็นในเรื่องของคนขับรวมถึงในเรื่องของ การยกระดับในเรื่องของ วิธีการ เผชิญเหตุฉุกเฉินหนีไฟนะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะจริงๆเนี่ยในการเดินทางรูปแบบอื่นๆเช่นการเดินทางทางอากาศเนี่ยเราก็จะพบว่าเวลาทุกครั้งที่เราขึ้นเครื่องบินเราก็ต้อง
ค่ะ
ฟังนะครับโปรโตคอลในการหนีภัยไม่ว่าจะขึ้นบ่อยหรือขึ้นไม่บ่อย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรโตคอลในการหนีภัยพวกนี้นะครับเราควรจะต้องเริ่มมาบังคับใช้กับรถโดยสารไม่ว่าจะเป็นประจำทางหรือไม่ประจำทางไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเวลาขึ้นรถโดยสารระยะทางไกลเนี่ยอาจจะมีโปรโตคอลยังไงเวลาถ้าเกิดเหตุประตูหนีไฟของรถนี้อยู่ตรงไหนควรจะต้องทำยังไงทิ้งสัมภาระทั้งหมดใช่ไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นคือเรื่องพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญที่อาจจะต้อง
อืม ค่ะ
ค่อยๆทยอยยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของการเดินทางโดยรถโดยสารเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์มันรวมถึงเรื่องของการไปประกอบตัวถังด้วยไหมเพราะอย่างที่เราทราบว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยไอ้ตัวแชสซีก็50กว่าปีมาแล้วโอเคอายุการใช้งานของตัวแชสซีมันอาจจะยาวนานกว่านั้นแต่เรื่องของการประกอบตัวถังให้มันมีมาตรฐานเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้จะต้องพิจารณากันยังไงบ้างคะตัวถังมันควรมีข้อกำหนดไหมว่ามันใช้ได้กี่ปีไม่กี่ปีแล้วหลังจากนี้จะต้องใช้มาตรฐานยังไงในการประกอบนะคะ
มีจริงๆถ้า คนที่อยู่ในวงการแล้วกันนะครับแล้วก็ทางกรมขนส่งทางบกเองเนี่ยจริงๆก็ทราบอยู่ในเรื่องพวกนี้แล้วก็จริงๆเนี่ยในช่วงสักประมาณ 5-10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมขนส่งทางบกเนี่ยมีการประกาศมาตรฐานใหม่ๆนะครับเพื่อบังคับใช้อยู่เยอะพอสมควรแต่แน่นอนมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้มาตรฐานใหม่ๆมีอะไรบ้างอย่างเช่นเรื่องของความแข็งแรงของเบาะที่นั่ง
ค่ะ
ความแข็งแรงของจุดยึดเกาะความแข็งแรงของตัวเข็มขัดนิรภัย
อืม
ความแข็งแรงของตัว superstructure คือโครงสร้างของรถ
ค่ะ
ค่ะ
ความแข็งแรงของการ คงตัวการทรงตัว
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่พลิกคว่ำง่ายกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ทางกรมเองเนี่ยมีการประกาศแล้วก็มีการบังคับใช้มาเป็นระยะระยะ
ค่ะ
อืม
เฉลี่ยประมาณสัก10 ปีเนี่ยกรมมาประกาศและบังคับใช้เกือบมาตลอดแต่ได้ปัญหาอย่างที่เราพบกันก็คือว่ามันก็จะมีรถกลุ่มหนึ่งที่จดทะเบียนก่อนหน้านี้และมีอายุมาก
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ยังไม่ได้ตามมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าก็คงจะเป็นหน้าที่ของกรมที่ต้องลงทยอยไปตรวจสอบ
ค่ะ
รถแต่ละคันแล้วก็ไปประเมินความเสี่ยงว่าความเสี่ยงรถกลุ่มไหนเนี่ยที่ยังไม่
ค่ะ อืม
comply กับมาตรฐานใหม่แล้วยังเหลืออยู่ในระบบเท่าไหร่
อืม
เสร็จแล้วก็อาจจะต้องลองประกาศแล้วก็ลองเรียกเข้ามาตรวจเช็คดูมาตรฐาน
ค่ะ
แล้วจะปรับปรุงเรื่องพวกนี้ยังไงแล้วก็ อาจจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานย้อนหลัง
อืม
ค่ะ
โดยมี grace period ก็คือมีระยะเวลาให้ผู้ประกอบการปรับตัว
อา
รถใหม่แน่นอนต้องเข้ามาตรฐานใหม่รถเก่าอาจจะให้เวลาสัก3ปีหรือ
ค่ะ
อืม
5ปีให้ปรับปรุงให้เข้าสู่มาตรฐานใหม่ให้เร็วที่สุดนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นตัวอย่างที่จะต้องเป็นมาตรการที่ต้องค่อยๆทยอยออกมาครับ
ค่ะ
ค่ะมันจะไปซ้ำกับไอ้พวกรถตู้โดยสารอีกไหมอาจารย์เหมือนกับตอนที่พยายามจะให้ยกเลิกการใช้งานอะแต่ว่าก็ยังมีรถบางส่วนที่เขาบอกเขาก็เพิ่งจะผ่อนมาได้ปี2ปีเองก็ยังจะต้องใช้กันต่อไปอีกอะมันจะ
เออ
ใช่ครับ
วนลูปกลับไปตรงนั้นอีกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่ามาตรการทั้งหลายเนี่ยก็คงต้องใช้คำว่าทยอยแล้วก็ดูสภาพของผู้ประกอบการและดูสภาพการใช้งาน
ค่ะ
กลุ่มรถตู้โดยสารเนี่ย ผมคิดว่าจริงๆสถานการณ์ตอนที่เราเริ่มทำวิจัยแล้วก็เริ่มทำนโยบายและรถตู้โดยสารสาธารณะเนี่ยมันแย่กว่านี้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมคิดว่ามันดีขึ้นอาจจะไม่ได้ดีขึ้นครบทุกจุด
ค่ะ
แต่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการดัดแปลงการยืนบนรถตู้เนี่ยไม่เห็นแล้วเห็นน้อยมากอาจจะมี
ค่ะ
report มาซึ่งก็ต้องไปไล่ตามจับ
ค่ะ
2เรื่องความเร็ว จับ GPS จับเรียบร้อยได้แล้วก็คือรถตู้ที่วิ่งเร็ว140
อา
150เนี่ยแทบจะไม่มีในระบบแล้ว เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่ามาตรการที่ทางกรมดำเนินการมาที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จอยู่ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่อย่างที่เรียนคือก็ต้องเวลามันเกิดเหตุเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นในตัวแกปหรือปัญหาในแต่ละจุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องค่อยๆทยอยแก้ทยอยปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแล้วก็ถ้ามันมีทรายหรือมีสัญลักษณ์ที่ทำไปเกิดในทางบวกขึ้นก็คือมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นเราก็คงต้อง พยายามสนับสนุนให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยดำเนินมาตรการนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะอาจารย์คือเราจะห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการคิดไม่ดีอ่ะมันคงห้ามยากนะคะอย่างเช่นกรณีเนี้ยเพิ่งจะตรวจสภาพไป4เดือนค่ะแต่ว่ามีถังนอกระบบอยู่ในรถ5ถังค่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงการตรวจมันไม่เจอได้ยังไงมันหมายถึงว่ารัฐซึ่งเป็น
อืม
regulator เองอ่ะคุณน่ะต้องจริงใจกับกฎหมายที่คุณมีก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับจริงๆถ้าเรามองพวกแบบนี้นะครับจริงๆเราถ้าผมมองเป็นมุมมองทางเชิงนโยบายและเชิงเศรษฐกิจด้วยเนี่ย ปัญหามันน่าจะมีการหยั่งรากลึกกว่านั้นระดับหนึ่ง หนึ่งก็คือผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของตัว ต้นทุน
ค่ะ
นะแล้วเวลาคนมาจ้างเนี่ยงบประมาณก็จำกัด พองบประมาณจำกัดเสร็จจริงๆเนี่ยค่าเชื้อเพลิงอ่ะมันเป็นปัจจัยสำคัญ
อืม
รถกลุ่มนี้ถ้าใช้น้ำมันเนี่ย ค่าเช่ารถอาจจะแพงมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ผู้ที่จะมาจ้างจะจ้างไม่ไหว พอจ้างไม่ไหวเสร็จก็เลยต้องติดแก๊ส พอติดแก๊สเสร็จจุดเติมมีจำกัด
อืม
แล้วเวลาวิ่งทัศนาจรต้องวิ่งระยะทางไกล
อืม
อันนี้ก็อนุมานได้ว่าจริงๆทำไมเขาต้องใส่ถังเยอะเขาต้องวิ่งไกลเพราะเติมทีเติมเต็มเสร็จแล้ววิ่งไกล
อืม
แต่กรมเองเนี่ยด้วยข้อจำกัดที่ในเรื่องเชิงวิศวกรรมเนี่ยกำหนดให้มีการติดตั้งถังแก๊สมากกว่านั้นไม่ได้เพราะมันจะผิดหลักวิศวกรรม
ค่ะ
เรื่องของน้ำหนักรถ
อืม
ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าฉันประกอบการไม่ได้ฉันรู้สึกว่ามัน
ไม่คุ้ม
รับเงินรับงานไม่ได้แล้วถ้าไม่คุ้มเสร็จถ้าไปแก้ตรงนี้แล้วถ้ามันไม่โดนจับนะมันก็น่าจะคุ้มแล้วก็น่าจะพอรับงานได้เขาก็เลยไปดัดแปลง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยส่วนหนึ่งผมว่าน่าสนใจว่า
อืม
เราคงต้องไปลงลึก ถึงเรื่องของลักษณะการประกอบกิจการของเขาและ เรื่องของต้นทุนของเขาเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของรายได้ที่เขาจะทำ
อืม
อืม
แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
ค่ะค่ะ
แน่นอนส่วนหนึ่งแน่นอนคือก็จะมีผู้ประกอบการที่มักง่าย
ค่ะ
แล้วจะเอาถูก แต่ก็ผมก็คิดว่าจริงผู้ประกอบการเอง ก็คงไม่ได้อยากให้เกิดเหตุแบบนี้แหละ
ค่ะ
แล้วถ้ามีมาตรการของรัฐที่รัดกุมแล้วก็สอดคล้องกับลักษณะการประกอบการและมีการแข่งขันที่ดีกับผู้ประกอบการก็อาจจะทำให้ระบบเนี่ยมีมาตรฐานและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้รวมไปถึงเรื่องของการตรวจตรอตรวจสภาพรถด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าพอดีเนี่ยในกรณีนี้เดี๋ยวผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าทางกรมจะมีข้อมูลทางกรมที่ชัดเจนขึ้นในการตรวจสภาพรถโดยสารประจำทางที่เป็นรถสาธารณะเนี่ยไม่สามารถจะใช้ตลอเอกชนได้
อืม
ต้องมาตรวจที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสำนักงานของขนส่งนะซึ่งอาจจะในจังหวัดอาจจะมีหลายจุดนะครับเพราะฉะนั้นคือขนส่งก็เป็นผู้ตรวจเท่านั้น
ขนส่งค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่สามารถไปตรวจตลอได้แต่ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ไปตรวจตลอที่เป็นเอกชนได้
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ